ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานงิ้วตลาดหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้องเอ้ย งานใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ร้านค้านี่ถือว่าเป็น น่าจะเกือบ สามร้อย ร้านค้า ถ้าจะเกือบ สามร้อยหรือไม่ก็ ห้าร้อย คือฝั่งนู้นนะคะ ร้านค้าตั้งแต่ริมถนนตรงนู้นนะคะ ตั้งแต่ริมถนนตรง ตรงนู้น ตรงนู้น ค่ะ ตั้งแต่ริมถนนตรง นู่นแหละนะคะ มาจนถึงหน้าทางเข้า มาถึงหน้าทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็ยังยาวไปตรงนู้นอีกนะคะ ฝั่งนู้นก็ยังมีอีกนะคะพี่น้อง บรรยากาศนี่ เดี๋ยวพาเดินเข้าในงานเลยร้านค้าแต่ละร้านวันนี้นะคะ ขนมนี่น่ากินอ่ะ <laughs> บัวลอยอ่ะ น่ากินมาก
กรอบใช้แห้วทำนะคะ
ขนมน่ากินมาก อ้าย เคบับไก่ น่ากิน <laughs> อ๋อ วันนี้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้คือทางเข้างานนะ แล้วก็เยอะมาก อืม บรรยากาศกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ บรรยากาศ ร้านค้าคือแบบว่า <laughs> เยอะมากนะคะทุกคน อืม ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ซูมให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ เข้ามาในงานนี่ น่าจะประมาณ สามร้อย ร้านค้านะ ที่ตั้งอยู่ตอนเนี้ย ถึงไหม ถึงนะ เยอะมาก เป็นงานงิ้วนะคะ วันนี้ชมฟรีนะคะ กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ชมฟรีเด้อ และสำหรับใครที่มาชมหน้างานมาได้ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รับชมได้ สอง วัน คือวันที่ สามสิบ แล้ววันที่ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ หนึ่ง ธันวานะคะ รับชมได้ สอง วันเนาะ บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็ซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดได้เลยนะคะตอนนี้ของน่ากินเยอะมากเลยอะ หมูทอดก็น่ากิน โอ้ แต่ของน่ากินมากเลย <laughs>
แม่ก็ได้ดอกแก้ผ้า
โสใจบันนี้พี่น้อง
เอา ป้ามาเบิ่งหมอลำ ไปบีมายืมเจ้าพอดีล่ะ บอ ปูสาดแล้ว ปูไป บ่เจ้าปูสาดแล้ว
โอ้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่มาก ลูกชิ้นไม้ใหญ่มากนะคะ
ของมาที่ผม
อันนี้น้องๆนะคะ น้องๆมาเล่นดนตรี เพื่อหาทุนการศึกษานะคะ น่ารักมากเลย ใส่เสื้อบ่าวผู้ไทยสตูดิโอด้วย ทำน่ากินมากเลยอ่ะ หอมมาก นี่ขนาดว่าเดินช้าๆแล้วนะนี่พี่น้องค่ะ ยำร้านยำก็น่ากินมากเลยเนี่ย ยำมะม่วง ยำลูกชิ้น ยำรวม ยำทะเลนะคะ ยำหอยนางรม นี่น่ากินมากเลยอ่ะ ลูกชิ้นบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เจอกันอีกแล้
เจอกันอีกแล้วอยู่ไกลกันจังเลยวันเนี้ย
ว อยู่นี่กี่วันน่ะ อยู่
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
อยู่ อยู่ยาวเลยเหรอ
วันที่สาม
วันที่สามเลย
ค่ะ
โอ้ยอยากกินลูกชิ้นจังเลย แต่ว่า โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ สแกนไม่ได้ เดี๋ยวเดินมาใหม่นะ เดี๋ยวนี้ไปกับไปตามงานงิ้วเหรอ
อ่ะช่วงนี้เข้างานก่อน เพราะว่ามัน
มันเป็นช่วงนี้เนาะ ช่วงเทศกาลงานเนาะ
ช่วงงานประจำปี
แม่
งานตัวนั้นมันโดดโดดร้ายกับว่าไหวเนาะโดดร้ายกับเมื่อยเก็บของตัวมือลงตัวมือ
แต่อยู่อย่างงี้ก็โอเคนะ มัน มัน มันเป็นงานยาวเนาะ อยู่ อยู่ยาว เดี๋ยวเดินมาหาใหม่นะคะ ร้านลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์หลิมมือมีกมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างไม่สบาย
เมื่อวานโดนหมอฉีด
โดน <laughs> โดนเข็มฉีดยา
เดินกระเพกกระเพกอะไรนะ
โดนเข็มฉีดยาไปกี่เข็ม
โดนไปเข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่ง
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วล่ะ
แต่ว่ายังเหลืออาการไอ
โอเค
สู้เหมือนเดิม
จ้าจ้าจ้าไป
แต่ว่าเจ็บ
ผู้ร้านนี่คนขึ้นมุ่งหลายท่ะ <laughs> น่า เดี๋ยวขอหยุดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ ลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าในงานแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีของเล่นด้วย อันนี้เป็นเวทีงิ้วนะคะ ทีมงานงิ้วนะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปในงานนะคะทุกคน ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์ม ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มนะคะ อ๋อ นี่เป็นแบบหลากหลายรสนะคะ ส้มตำส้มตำตำเองเลยทีเดียว ไปไหนคะสวัสดีค่ะ ไปเดินเล่นวันนี้ร้านค้าเยอะมากแม่เป็นร้อยกว่าร้าน
คนเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เดิน
อ๋อ อีหลาไปยางเล่น เจออีหลาหน่อยต่อไปยางตอนนี้เดี๋ยวอีหลาซื้อบได้ยาง <laughs> ต้องรีบไปเดินนะคะ โอ้ยเป็นผัดติดแต่ลิขสิทธิ์วันนี้ ถ้าเสียงเงียบไปแสดงว่าลิขสิทธิ์นะคะทุกคนค่ะ เจ๊แจ๋วจี๊ดจ๊าดยำซีฟู้ดพัทยานัว จะแซ่บ เป็นจะแซ่บแท้ ไส้กรองไส้กรอก อ่าถึงแล้วค่ะ เวทีของเรานะคะ ก็มีร้านเครื่องดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ค่ะ หน้างานของเรานะคะพี่น้องคะมาเด้อวันนี้ชมฟรีนะคะ กับหมอลำเสียงของนกพงศกรแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆจากเครื่องดื่ม โอ ที Energy Drink ด้วยนะคะ มีแจกให้ดื่มฟรี มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาจำหน่ายด้วยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะ อ่า อ่ะยังไงก็ฝากด้วยค่ะกับหมอลำเสียงของนกพงศกรกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณค่ะ เครื่องดื่ม โอ ที Energy Drink สบู่อาบน้ำฟอเล่ค่ะ แชมพูกำจัดรังแคคิวรีนนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ